โอเคครับ สวัสดีครับ คราวนี้จะมาเป็น list deck profile ของฝั่ง bundle set บ้างเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นชุด ศูนย์สาม เออเลยแหละ ก็เป็นชุดที่ทำไมผมไม่ทำเรียงแล้วก็เป็น deck ที่แบบเอาเล่นๆง่ายๆเนาะ ไม่มีคิดอะไรมากก็มาทำ list deck deck profile เลยผมเราอะรอ ศูนย์หกนั่นเองครับผม โอเค อ่า มาต่อของฝั่งไล่ๆเนาะ ยังไงพูดถึง deck ภาคดีนั่นเองก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้เลยก็เป็นของยุทธหมดเลยเนาะ ก็อย่างแรกๆครับ หนุ่มน้อยผู้เดินทางตามเส้นทางครับยุทธก็เมื่อถูกไล่ทับเริ่มหลังจุดหนึ่งใบอ่ะแล้วก็ต่อมาครับ ความมุ่งมั่นที่จะมุ่งหน้าไปครับยูสในการต่อสู้ที่ยมดีแวนหนึ่งเรียครับมีนี้บวกสองพันแล้วก็มี skill ล่างครับนี้ถูกไล่ทับด้วยการ์ดที่เขาว่ายูสไอ้ร่างนี้นะเกรดสองผู้แน่ครับ soul blast หนึ่งใบครับดูการ์ดสามใบบนสุดครับเลือกการ์ดเกรดสามหนึ่งใบที่เขาว่ายูสเบิร์กชื่อการ์ดเนาะนะกลับขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือใต้กองการ์ดเนาะแต่ถ้าคุณไม่ได้หยิบการ์ดเกรดสามก็คุณสามารถเลือกข้อการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าหนึ่งใบจากนั้น call ช่องในการ์ดเนาะจากนั้นนำที่เหลือเรียงใต้กองการ์ดของคุณอ่ะเท่านั้นเลยครับผมตามที่ชอบเนาะอ่ะแล้วก็ต่อมาครับเป็นอัศวินแห่งแสงสุดสกาวยูสกันเองครับผมก็มี skill บอกว่าเมื่อถูกได้ทับด้วยความสามารถการ์ดที่มีคำว่า Level Dead ในชื่อการ์ดครับ counter blast หนึ่งใบและการ์ดเกรดสองสูงกว่าจากดงทรงคุณหนึ่งใบกลับขึ้นมือนั่นเองครับผมแต่ก็มี skill อ่าไว้เรียครับไม่ถูก boost ครับ soul blast หนึ่งใบครับอยู่นี้บวกห้าพันจังหวะต่อสู้นั้นเองครับผมก็เป็น skill ที่ดีเนาะแต่ปัญหาคือ soul มันไม่ค่อยพอครับก็เลยไม่ได้กดเทคล่างครับนั่นเองก็วันนี้เนาะสำหรับยูส นะครับวันนี้อ่ะแล้วก็ต่อมาครับเป็นยูสเบิร์กโมโตโทโฟอาร์มนี่ครับผมก็มี skill อ่า skill บนนับการ์ดนี่จะนับว่าเป็นยูเบิร์กสกายโฟอาร์มนั่นเองครับผมแล้วก็มี skill ล่างอ่า auto vanguard ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตีครับเลือกการ์ดที่มีคำว่า level form ในชื่อการ์ดจากมือคุณไม่เกินหนึ่งใบครับรายการนั้นในสภาพ stand และก็ได้รับสองนี่ครับผมแล้วก็มี skill คอนเลียครับอ่าถ้าประกาศเป็นเกรดสามถ้าประกาศที่เป็นเกรดสามสูงกว่าคุณในเคยลงด้วยความสามารถในสนามใน turn นี้เนาะอยู่นี้ได้รับการตีบวกห้าพันเองครับผมก็อ่าถ้าเพอเนาะก็ตีเป็นสองหมื่นแปดนั่นเองง่ายๆเลยก็ไม่ได้แย่เนาะแต่เพอเถอะครับถ้าสำหรับตัวนี้โอเคครับผมก็วันนี้เนาะสำหรับรายได้ของเราอ่ามาพูดถึง main deck main deck โอ้โหทำไมเสียงผมไปแปลก main deck หลักของเรานี่เองผมก็เป็นยุทธเบิร์กโปรโทโฟอาร์มนั่นเองผมก็ติดไว้สามใบแน่นอนครับผมไปไว้เพลินนั่นเองครับผม แล้วก็ต่อมาครับเป็นเอาไว้อ่าเลเวลเลเวลเดตัวเดียวของเราเนาะเป็นยูทเบิร์กเลเวลฟอร์มเชนเองผมก็มีสอง skill เนาะ skill บนเมื่อลงช่อง vanguard ครับด้วยความสามารถของค่าความสามารถของเลเวลเดเองครับผมก็อยู่นี้บวกหมื่นห้าพันแล้วก็มี skill บอกว่าถ้าคุณเพอใน turn นี้อยู่นี้ได้รับ critical บวกหนึ่งด้วยนั่นเองแล้วก็มี skill ล่างครับ vanguard ใน turn เมื่อจบ turn คุณเลือกการ์ดมีความสามารถเลเวลเดในชื่อการ์ดของคุณจะ soul คุณหนึ่งใบเอามา ride สภาพเลสนั่นเองครับผมก็เอามา ride ร่างเลสนั่นเองครับผมก็เออได้การตีเพอเนาะ turn หน้าต่อไปอีกก็จบ turn ก็ ride ร่าง อ่ะร่างสองอ่ะร่างสองวะร่างแรกนั่นเองครับผมให้ผมสลับตัวนี้เนาะเอาไว้เป็นตัวทำวิปของเราหนึ่งตัว อ่ะต่อมาครับเป็น ตัวเอาไว้เล่น combo คู่เนาะสลับเป็นจากศูนย์ห้าเองผมเป็นอัศวินแห่งความภักดีเบดิเวียผมมี skill บอกว่าเมื่อลงเมื่อลงช่วง rear guard จากบนมืออ่ะ counter blast หนึ่งครับ soul blast หนึ่งใบแล้วก็ต้องเป็นเป็น vanguard ของเราต้องเป็นเกียร์สามเนาะบอกก่อนนะก็ค้นหาการ์ดที่มีคำว่าอัศวินแห่งมิตรภาพเคนั่นเองครับผมจากกองการ์ดคุณหนึ่งใบของช่วง rear guard นั่นเองครับผมแล้วก็จากนั้นในแถวแล้วก็ในแถวในตั้งดีกับมันด้วยนะครับบอกก่อนแล้วก็สับกองการ์ดคุณนั่นเองครับผมสำหรับตัวนี้เนาะเบดิเวียไว้ให้ผมไว้หาพวกนั่นเองครับผมอ่ะต่อมาครับเป็นเกรดสองที่มาจาก bundle set นั่นเองครับผมสำหรับอัศวินแห่งการจดจดทะลวงคาวาร่าอันนี้ก็ติดไว้สี่ใบนะผมก็แปลว่าคุณต้องซื้อสองบล็อกถึงจะได้สี่ใบนั่นเองครับผมก็มี skill บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตีใส่ vanguard ครับถ้าคุณมี unit สี่ใบหรือมากกว่าครับ soul blast หนึ่งใบครับ retire อย่างนี้ครับแล้วก็จากนั้นดูการ์ดสามใบบนสุดครับเลือกการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าหนึ่งใบในนั้นกลับขึ้นมือเนาะแล้วก็ถ้าไม่ได้นำกลับขึ้นมือก็สับกองการ์ดคุณก่อนเนาะแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบอ่ะแต่ก็ถ้าคุณได้ขึ้นมือเนาะก็ได้สับกองการ์ดอยู่ดีเนาะอ่ะแต่บอกก่อนว่าถ้าคุณไม่ได้หยิบคุณก็ได้สับกองการ์ดแล้วก็จั่วหนึ่งก่อนเนาะอ่ะบอกก่อนสำหรับตัวนี้เนาะ อ่ะแล้วก็ต่อมาครับติดออเดอร์ไว้สักสองใบครับเพราะว่ามัน search ได้แค่เชคครับก็เลยติดไว้แค่สองความมุ่งมั่นที่จะทลายท้องนภาครับมี skill บอกว่า counter blast หนึ่งใบครับเพื่อเล่นการ์ดแบบนี้ก็คือ vanguard เราต้องเป็นคุณสมบัติเลเวลเดก่อนเนาะก็แปลว่าคุณต้องเป็นเกรดสามก่อนนี่ ค้นหาการ์ดที่มีคำว่ายูเบิร์กเลเวลฟอร์มเชดนี่ผมจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือแล้วก็สับกองการ์ดคุณง่ายๆผมสำหรับตัวนี้เนาะเป็นออเดอร์ใบเดียวของเราเลย อ่ะต่อมาครับเป็นเกรดสองตัวสุดท้ายของเราอย่างเมาเกอร์ผู้ชลาเมเปิลเองครับผมก็มี skill วนเนาะเซส skill เดียวเลยครับผมดับโซนครับเมื่อโอกาสเกรดสามสูงกว่าคุณลงสนามในช่วง rest phase ครับถ้าคุณไม่มีการ์ดมีคำว่าเมเปิลในชื่อการเนาะอ่าคุณสามารถ call ช่วง rear guard ได้เองครับผมก็ง่ายนะสำหรับตัวนี้นี่ครับผมติดไว้ใบเดียวครับผมครับผม อ่ะต่อมาครับติดเป็นฝั่ง พี จี เนาะ พี จี ของผมก็ พี จี ไม่ทิ้งมือสองใบแบบอ่ามีมือสองใบทำการนะบอกก่อนแล้วก็ พี จี แบบอ่าไว้ไล่หนึ่งใบอย่างสติจูเนาะที่ให้ใน bundle set ไว้หนึ่งใบได้ครับผมอ่ะก็วันนี้นะสำหรับ พี จี นะแล้วก็ต่อมาครับพูดถึงเบดีเวียแล้วก็ต้องพูดถึงเคแน่นอนครับเคก็ติดไว้สี่ใบครับผมบอกไว้ให้เบดีเวีย search เลยครับผมมี skill บอกว่าถ้า boost เบดีเวียบวกห้าพันนี่ผมเป็น boost สิบสามนี่ครับผมแล้วก็ต่อมาครับติดเกณฑ์หนึ่งไว้สามใบสลับของไอเขาเรียกอะไรนะ bundle set เนาะในวัดผู้ยกเลิกพันธะเฟสทิวครับมี skill บอกว่าเมื่อถูกทิ้งใน turn คุณที่ในขนาด ride deck เนาะจาก ride deck นะครับบอกก่อนอ่ะก็คุณสามารถขอการนี้ลงช่องในกัดได้ก็เอามาไว้หลัง van เนาะก็ boost หกพันก็ไม่แย่ผมสำหรับตัวนี้เนาะโอเคแล้วก็ติดเพดิเกอร์ติดไว้หนึ่งใบเพราะว่าเราใส่ตัวเกรดสองไว้เยอะแล้วสำหรับโบโบก็เลยติดไว้แค่ใบเดียวก็พอเพราะว่า soul ก็ไม่ได้ soul หนาขนาดนั้นครับสำหรับ deck นี้เนาะไม่ว่าจะมี ride soul ฟรีตลอดก็ตามครับโอเคครับต่อมาครับเป็นคีย์ครับคีย์ก็เป็นคีย์เทคสี่ใบคีย์วดีสามใบครับแล้วก็ดอสองใบแล้วก็ front สองใบ front text เนาะก็คือดอเทค front text แล้วก็ฮิวปกติสองใบครับแล้วก็ฮิวกัน wave หนึ่งใบแล้วก็ฮิวกันคีหนึ่งใบแล้วก็โอครับโอเป็นสีเหลืองนั่นเองของไอชั่นเหลืองอ่ะง่ายๆผมสลับ deck นี้เนาะโอเคก็เดี๋ยวมาฝั่งสาธิตการเล่นนั่นเองครับคราวนี้มาฝั่งสาธิตการเล่นเนาะก็ขอเซตการ์ดมือวันนี้เลยก็มีห้าใบตามนี้เนาะมีเบดิเวียไว้หาพวกมีเกียร์สองไว้ช่วยหาของเกียร์หนึ่งไว้ทิ้งค่าคอสฟรีเมเปิลไว้หนึ่งใบแล้วก็เชดเอาไว้เล่นในการเล่นเกมนี้เนาะผมเพราะว่าถ้าไม่มีชีตก็เล่น combo ไม่ได้ครับอ่ะเสร็จแล้วไปกะครับเป็นทุ่มหน่อย หนุ่มน้อยผู้เดินตามเส้นทางครับยูทนั่นเองครับผมอ่ะก็บทบาทเพย์วันเหมือนเดิมนั่นเองครับผมอ่ะเคาน์เตอร์ครับจุดหนึ่งใบอ่ะเป็นเบดีเวียเนาะผมขออนุญาตทิ้งเป็นเบดีเวียเลยดีกว่าเป็นเกณฑ์หนึ่งเลยก็ได้อ่ะเป็นหนึ่งก่อนเผื่อแบบกรณีทิ้งแปลกๆอ่ะอะไรครับเป็นเกณฑ์หนึ่งยุทธนั่นเองผมแล้วก็พาร์เตอร์ครับตัวหนึ่งใบอ่ะดอครับพาแวนจุดหนึ่งใบอ่ะเป็นเกณฑ์สองเนาะเคาน์เตอร์จุดหนึ่งใบครับเป็นเคเนาะเรารีบผมขอทิ้งเป็นเบดีเวียนั่นเองผมอ่ะ แล้วก็ ride ครับเป็นยูสนั่นเองครับผมแล้วก็ skill ของเกณฑ์หนึ่งครับเมื่อถูก ride ทับครับ soul blast หนึ่งใบ ดูการ์ดสามใบเนาะ ชุบอ่ะมีเกณฑ์สองเนาะเกณฑ์สองก็บังคับ call เลยอ่ะผมก็ call เนาะที่เหลือใต้กองนั่นเองครับผมชุบอย่างน้อยก็เออมีให้ call เนาะถ้าไม่ call ก็เออหนักอยู่ครับตรงนี้เลยอะไรก็แน่นอนครับเราจะเห็นเนาะเราจะ call เมเปิลไปเลยครับผมแล้วก็เกณฑ์หนึ่งเคเราก็ต้องบังคับ call เนาะโอเคแล้วก็บังคับ call ไป เออ ฝั่งนี้นะครับผมเอ้ย skill เกณฑ์หนึ่งเนาะอย่าลืมนะผมต้องเดี๋ยวก่อน call เกณฑ์นะผมต้อง skill ถูกไล่ทับไอ้ถูกไล่ทับวะถูกทิ้งอ่ะเออ call ก่อนอันนี้เกียร์นะบอกก่อน <laughs> อย่าลืมอย่าลืมเพราะว่าผมก็แบบเออทำไมต้องทิ้งใบนี้วะเออก็เออทิ้งตอนไหนก็ได้ครับสุดท้ายก็ call เนาะเรามีใบเดียวเนาะก็ call ล่างไว้เลยครับผมเน้นแรงๆเนาะ อ่าเราจากกดดันคู่แข่งก็ให้คาวาร่าตีก่อนก็ได้ครับเผื่อดูดูออกกองครับหมื่นครับใส่ใบขาครับ skill ครับ soul blast หนึ่งใบครับรีท่าตะมันเองชุบ อ่ะดูสามใบเนาะสามใบอ่ามีแค่กินหนึ่งหมดเลยครับก็สับ deck ครับไม่มีเช็คก็ไม่เป็นไรครับผม ไว้หาพื้นก็ได้เนาะแต่มันก็ไม่มีครับนั่นเลยครับปัญหา อืออ่ะก็สับ deck ครับจบกันหนึ่งใบอ่ะจบเป็นโอ้ พี จีเนาะไม่เยไม่เยอ่ะก็ตีครับสิบหกครับไม่กดเทคด้วยครับโซหมดแล้วเฝ้าไปเลยเซเว่นครับเช็คครับเป็นขี้โอ้แต่จริงขี้แว่นเผาคางกันเองครับผมก็เป็นตีที่สองหมื่นเนาะอ่ะเดี๋ยวผมมาไว้ก่อนก็ได้ มีเคาน์เตอร์แล้วเราใช้เป็นประโยชน์เนาะเคาน์เตอร์เราขี้หนึ่งอ่ะบวกหมื่นเนาะเมเปิลตีครับตีอยู่ที่สองหมื่นนั่นเองไซเว่นครับแล้วก็แน่นอนครับอ่าเราคู่เข่งตีมาผมก็เสร็จไปก่อนอ่ะแล้วก็ดึงซับเรื่องเมนอ่ะเป็นเป็นเรื่องเนาะเข้าเธอครับจบกันหนึ่งใบจบเป็นคีแล้วโอ้เคเยอะมากลูกอ่าคีมันจะเต็มบอร์ดอ่ะทิ้งคีไปก่อนนะครับ ไรครับเป็นอ่าโปรโตโฟโฟอาร์มนั่นเองผมก็ skill เมเปิลก่อนครับคอครับลองช่องว่างถ้าไม่มีเมเปิลมันเองเนาะมันบอร์ด skill ครับบัตหนึ่งครับมาถูกเลยครับเนาะ อ่ะดูสามใบครับ ชุบ อ่าเรียกอะไรวะเอ่ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูสามใบโอ้ อ่าถือว่าไม่เห็นนะ <laughs> ว่าอ่ามันไม่ได้ดูสามดีมันเรียกการ์ดหนึ่งใบอ่ะก็เอาใบนี้ขึ้นมือครับเอามาเล่นใหม่ครับสำหรับคาวาร่านี่ผม ถือว่าไม่เห็นแล้วกันแล้วผมจุจุไม่ว่าจะเล่นออเดอร์ก็ตามอ่ะเล่นออเดอร์ครับบัตหนึ่งครับค้นหาเชสเองครับผมชุบอ่ะก็ขึ้นมือก่อนเลยครับเอาไงคอร์สเอ้ยเราขึ้นมือหรือปูบอร์ดก่อนวะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเออเป็นปูบอร์ดฝั่งนี้ก็ได้ปรีเวียเราไม่เน้น รีบเล่นขนาดนั้นครับอืมเดี๋ยวค่อย search อีกทีนึงไงอ่าใบนี้น่าจะสำคัญกว่าเอาขึ้นมือ เอาขึ้นมือครับผมสำหรับใบนี้เนาะอย่างกู้เข่งเป็น เอ่อเกรดสองเนาะเราก็เล่นใบนี้ก่อนก็ได้ครับสำหรับคาราบาก็คาราบาเข้ามาเลยครับผม มีสี่ใบครบแล้วก็คาราบาเปิดก่อนเลยครับผมตีใส่ใบครับ skill ครับ soul blast หนึ่งใบดีท่ามัน ดูสบายชุบมีเกรดสองเอ่อคาราบาก็ได้ครับผมเอามาขึ้นมือไว้เล่นอย่างน้อยก็ดีกว่าจั่วอะไรไม่รู้ครับ <laughs> นั่นแหละครับถือว่าเล่นกองไปตัวครับ อ่ะ ก็ขึ้นมือเนาะชุบแล้วก็แวนตาตีครับสิบเก้าเลยเซเว่นครับบูทไปเลยครับอ่ะทวิตได้ครับเช็คครับคีโอ้คีแวนครับแน่นอนครับแล้วก็พาข้างครับแล้วก็เช็คครับโอเวอร์ครับโอ้โมอีกแล้วครับร้อยล้านให้ข้างนี้ไป ชุบร้านนี้แล้วก็ริกัดได้เช็คเนาะแต่เราเสียดายคาราวาตีไปแล้วไม่เป็นไรครับถือว่าลิดกองไปครับทำให้เราได้เช็คได้ครับจุกกัดหนึ่งใบชุบอ่าโอเคแล้วก็ริกัดได้เช็คได้เนาะ turn นี้โอเคแล้วก็เป็นตัวโซคีไปก่อนแล้วก็ skill ของอ่าบอทฟอร์เนาะถ้ากรณีแบบคู่แข่งไม่ได้แบบตกที่เยอะแล้วก็วันนี้ไปครับผมแล้วก็ จะตีอยู่ที่สองหมื่นแปดนั่นเองผมก็ไม่แย่เนาะแต่ไม่ได้บวกเลยนะบอกก่อนแนะนำให้เปเปอร์ตีก่อนก็ได้ครับไปตีร้อยล้านครับใส่ van ครับหนึ่งได้นั่นเองผมก็เช็คครับเป็นคีโอ้สมมติคู่แข่งแบบ เอ่อไม่คิดว่าเราคีแล้วก็คีแวนพาข้างนี้ไปครับเป็นสองหมื่นห้าแล้วโอ้โหคู่แข่งแบบโดนหนักครับจังหวะนี้โดนหนักมากครับ <laughs> สองหมื่นห้าไปอ่ะแล้วก็ครั้งนี้ก็จะตีอยู่ที่สามแปดครับไซแวนแต่มันไม่มีไดแล้วอ่ะก็จะเพิ่มไปก็ไล่ไปล่างเลยครับชุบ อ่ะอันนี้ก็เล่นต้นเกมเนาะกว่านี้แล้วก็ อาจจะโดนสักสอง damage ก่อนอ่ะเช็คครับคิวฮิวไม่ได้สมมติอ่ะเปล่าครับ van ไปอ่ะ van บวกหมื่นไปแล้วก็เซฟไปครับสักครั้ง ก็เรามีการ์ดเยอะเนาะก็หมื่นห้าไป หมื่นห้าไปสักสองรอบเนาะโอเคเราตก trig แล้วโอเคเข้า turn ครับจุดกัดหนึ่งใบอืออ่ายังไม่ได้เพอเนาะไม่เป็นไรครับก็ เออถ้าเราไม่ได้เพอเราก็ไม่เล่นท่านี้ไม่เป็นไรครับก็ภาวนาให้มันมีท่าอะไรแปลกๆอ่า call ครับของบีดีเว skill บีดีครับบัสหนึ่งครับ soul blast หนึ่งใบ อ่าค้นหาเคเนาะเอามาลิดกองครับไม่ให้เลยเค call ครับโอ้ถ้าเราไม่ได้เพอก็อดเชดบวกคีเนาะไม่เป็นไรครับก็เล่นประมาณนี้ไปก่อน อ่ะก็สักห้าใบเวลาอ่ะชุบ อ่ะก็บูบอร์ดประมาณนี้ไปแล้วก็คออ๋อไม่ได้คอนี่นะก็คอเป็นใบนี้ไปครับ แล้วก็คอเคใบดีเปล่าวะอืมเคก็ปูบอร์ดก็ได้เนาะมาคอปูบอร์ดยังไงเบดีเวียไม่น่าจะมีเยอะขนาดนั้นนะ ก็ปอนนี้เลยเนาะก็ให้แวนเปิดก่อนก็ได้เปิดได้ทีครับอ่ะสิบเก้าครับใส่แวนครับอ่ะทวีได้ครับเช็คครับกันเช็คครับโอ้ได้เช็คด้วยอ่ะ skill ครับโอเลก่อนเลเวลเดสครับเป็นบวกหมื่นห้าไม่ได้เพิ่มเนาะก็เสียดายอยู่นิดนึง เอาค่านี้ตีก่อนครับสิบแปดครับใส่แวนยังไงก็กดเทคไม่ได้ครับแล้วก็ตีไปครับสองหมื่นแปดแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นสองหมื่นสามนี่ครับผมอันนี้เสียดายหน่อยที่ไม่ได้เพิ่มเนาะก็อ่ามันหาไม่เจอนะครับอ่ะกับเธอครับไล่ล่างแรกหน่อยครับผมชุบ โอเคแล้วก็โดนสักเติมเมทไปอ่ะเป็น พี จี เนาะแล้วก็มีการอะไรไปอ่ะมีสอง มี พี จี ทิ้งกินหนึ่งไปมีการสักหมื่นห้าอ่ะเขาเธอครับจนหนึ่งใบผมมั่นใจว่าต้องจั่วเพออื้อแม่งจั่วเยี่ยว <laughs> ซึมไม่เป็นไรครับมีใบนี้อยู่ความหวังของผมหมู่บ้าน อ่าไม่ว่าเราจะมีเช็ดก็ตาม อ่ะก็แน่นอนครับเป็นประกอบเลยครับสิบเก้าครับใส่แวนครับจะเป็นว่าคุณจะลิกก่อนก็อันนี้ก่อนเดี๋ยวผมใส่ฟอนต์หน่อยมาอ่ะทวีได้ครับเช็คครับอ่ะฮิวก็ฮิวหนึ่งอเมดครับพอให้ข้างนี้ครับพาข้างนี้เบากว่าครับชุบ แล้วก็ เช็คอ่ะเป็นอ่ะใบนี้เนาะ อ่าคือสมมุติกรณีแบบคุณไม่อยากเลเวลเดนเนาะแบบเออเก็บตัวหน้าอ่ะเดี๋ยวผมจะสมมุติแบบไว้เล่นเก็บตัวหน้าเนาะอ่ะก็ตีครับสองหมื่นสามแล้วก็สองแปดครับใส่แวนอ่ะก็โดนสักหนึ่ง damage ไปอ่ะฮิวสมมติฮิวได้นะแบบเออคู่เก่งแบบฮิวกลับอะไรอย่างงี้อ่ะก็พาไว้ไปแล้วก็เอ่อมันไม่มีตัวตีเนาะก็เอาปล่อยให้ยาวครับขี้เอาแวนอ่ะแล้วก็เราน่าจะการปอแล้วครับหมื่นห้าหมื่นหนึ่งอะไรอย่างงี้อ่ะก็ผ่านครับเข้า turn อ่าแล้วก็เสร็จได้นะอ่ะเสร็จไปสักใบหนึ่งไงมีเปิ้ลลงมาเข้า turn จัวครับอ่ะจัวดอเนาะก็เปิดสไลด์ครับจัวหนึ่งใบอือรอบนี้ต้องเป็นตาปิดเลยครับเพราะว่าผมได้เพอแล้วก็คือเก็บเพอไว้สิ่งนี้เลยอ่ะก็มีเปิ้ลคอมาครับพอช่วงในการที่ว่างอยู่ยังไงเราไม่น่าจะสื่อลิกองนะ อ่ะเพอเนาะก็ตั้งไว้อือ โอเค ก็เล่นประมาณนี้ครับ van เปิดเปิดเลยครับ อยู่ที่อ่ายี่สามยี่สิบเก้าครับใส่ van ครับอ่ะทีวีได้ครับ เช็คครับเกตหนึ่งครับ เช็คครับโอเชสโอ้แปลว่าถ้าเราไม่นั้นก็ได้ไงอ่ะก็เลยไปเล่นอีกรอบครับอ่ะดึสอ่ะเป็นบวกเป็นห้าบวกคีครับรอบนี้ ชุบ โอเค แล้วก็ไว้เปิดเลยก็ได้ครับผมเป็นสามแปดสองคีนั่นเองผมแล้วก็ไม่มีไดนะก็ตีข้างตีปกติเลยเนาะ สิบแปดสองแปดอ่าแล้วก็ข้างนี้ก็จะตีอยู่ที่คู่สองสามนะได้เพิ่มสามสามนี่เองครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเล็กเนวเดสของอ่าโปรโตโฟอาร์มก็มันยังเล่นให้ห้าอยู่ครับ แล้วก็มันของเสริมยังไม่มาเยอะก็ไม่เป็นไรครับผมก็เล่นแก้ขัดไปก่อนระหว่างสองศูนย์หกเนาะก็เล่นไม่ต่างกันเยอะครับ ก็ต่างกันก็จะมีของเสริมมานิดหน่อยปรับเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองผมก็วันนี้เนาะสำหรับ deck profile สำหรับของโปรโตโฟอาร์มของยูทเบิร์กนั่นเองผมก็ยังเป็นโปร โตโตฟอร์เนาะก็ยังแบบอ่ายังไม่ใช่ร่างจริงเนาะก็รอสกายโฟอาร์มครับก็วันนี้ครับสำหรับ deck ก็ไว้เป็นทางเลือกเนาะเพื่อนๆแบบเบื่อแล้วก็เออมาเล่น deck นี้นั่นเองผมก็เจอกันคลิปหน้าครับเจอกัน